โอเค สวัสดีครับพบกับช่องของลุงนา โอ้โห FC แฟนเพลงคงจะงงสล็อตมาได้ไงนะ เอาเป็นว่าตอนนี้ช่องลุงขอเอามาปั่นสล็อตเล่นแล้วกันนะ มาเป็นแนวทางมาเล่นกันให้ดูดีกว่า ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความบันเทิงแล้วกันนะ ที่เปลี่ยนไปนะ จากฟังเพลงมาปั่นสล็อตกันดีกว่า มาขอดูนักวิชาการขี้หลีนะ เอาไว้ตรงนี้ดีกว่าจะได้เห็นกันนะ ที่ลุงเลื่อนมาเห็นนี่คือบรรยากาศของกลุ่มนะเผื่อหลายคนไม่รู้ว่าสล็อตมันก็มีกลุ่มพูดคุยนะ อันนี้เป็นแนวทางของแต่ละคนนะ เอาไว้ระบายถ้าใครรู้ว่าการปั่นมันมีได้มีเสียบางคนเสียแล้วไม่รู้จะระบายที่ไหนก็มาจัดจากที่นี่เลยนะเมื่อเช้าลุงบวกแปะไป 5,000 นะ ขอแบ่งกำไรมาบางส่วนนิดหน่อยแล้วกัน500 บาทมาเล่นเกมนี้นะเผื่อเป็นแนวทางได้หลายคนอาจจะลืมไปแล้วว่ามันคือเกมอะไรนะ มันคือภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกหรอกแต่ภาษาไทยคือนักวิชาการขี้หลีนะอ่ะอยากจะมีกลุ่มพูดคุยแบบตะกี้ก็คอมเมนต์แรกนะ อ้าว ลุงได้กำไรมา 5,000 เหมือนกับว่าจะถอน เอ้าลุงกดถอนผิดเหรอวะ ลุงเอาออกไปทั้งหมด 10,000 เท่าไหร่วะแสดงว่า ยังถอนผิดอยู่เดี๋ยวลุงขอออกไปถอนอีก 4,000 นะขอเล่นสัก 500 พอเอากำไรเก็บไว้ 4,000 บาทชัวร์ๆดีกว่า เดี๋ยวมาแป๊บหนึ่งลูก โอเคมากลับมากันที่ทุน 500 บาทนะกับเกมสายปั่นนะบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจว่าเกมสายปั่นคืออะไรนะเกมสายปั่นคือเกมที่ไม่มีการซื้อตรงนี้นะตรงนี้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 บางทีมันก็อยู่ไม่ซ้ำกันนะเอาเป็นว่าเล่นแบบนี้สบายใจกับทุนน้อยๆนะ500 บาทนะลุงขอไล่มาจาก bet ก็คือการปรับตรงนี้นะนี่คือ bet นะก็คือเงินเดิมพันนั่นแหละนะขอเล่นเป็น bet 4แล้วกันเอา4 50 หมุน 50 หมุนก็ประมาณ200 บาทไป ลองดูนี่ถือว่าค่อนข้างขยับสูงนะปกติ500เล่นบาท2 บาทก็ได้นะลุงขอไป4 บาทแล้วกัน ถือว่าดวงยังมีค้างอยู่จากเมื่อเช้านะ ไม่ใช่เมื่อเช้าใช้คำว่าเมื่อตะกี้ดีกว่า เพิ่งได้แปะมา 5,000 กว่าบาทนะ ใครยังไม่ดูนะลองกดเสียเวลากดกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้นิดนึงนะคลิปก่อนหน้านี้เลย ก่อนหน้าหลายวันจะเป็นเพลงนะ ต่อจากนี้จะเป็นสล็อตแล้วนะ เล่นทุกวันขอมายืมช่องนี้ลงคลิปแล้วกัน รางวัลก้อนโต102 บาท อ่ะมาเหมือนกันเว้ยเช้าเช้า เป็นหนึ่งเกมที่ไม่ต้องคิดอะไรมากนะค่อนข้างตลกด้วย เป็นเกมที่มีภาพประกอบค่อนข้างสวยการคำนวณมันจะคำนวณเป็นเส้นตารางนะมี30แบบมั้ง เดี๋ยวจบ50หมุนนี้เดี๋ยวลุงพาเข้าไปดูกันว่าเส้นคำนวณเป็นยังไงนะ ลุงก็จำไม่ได้หรอกมาเหอะคำนวณแบบไหนมาเอาหมดอะดอกนี้เป็นก้อนโตอีกรอบหนึ่งไหมนั่น23 บาท ให้มันเป็นสัญลักษณ์รูปคนก่อนแล้วกันมันจ่ายค่อนข้างดีนะพวกรูปคนอะ ถ้าเป็นพวกซองพวกรูปภาพไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก ตัว Y คือสัญลักษณ์ที่ได้ทุกตัวนะคำนวณกับอะไรก็ได้ถ้ามันอยู่ในขีดที่มันสามารถคำนวณได้ เดี๋ยวเหลืออีก15หมุนเดี๋ยวพาเข้าไปดู ว่าถ้าเกิดเพิ่งเคยเล่นนะต้องดูจากอะไรอะไรเป็นแบบไหนนะดูคร่าวๆไปก่อนแล้วกันตอนนี้ลุงบวกอยู่448 บาท44 บาท ชนะแพ้เดี๋ยวไปลุ้นกันนะ ไม่ใช่ว่าเล่นทุกวันมันจะชนะนะมันแค่ มีโอกาสมีมุมมองที่ต่างจากคนที่นานๆเล่นนะ คนเล่นประจำก็จะมองว่าอุ๊ยโอกาสที่จะแพ้ก็มีอยู่ค่อนข้างสูงเลยแหละ แต่หาตัวช่วยเถอะ แบบลุงอ่ะลุงจะหาตัวช่วยจากในกลุ่มนะดูเพื่อนสมาชิกพูดคุยกันดู lucky time นะ ช่วงเวลาที่เพิ่มอัตราการจ่ายอ่ะช่วงเวลาไหนจ่ายดีก็จะมาเล่นช่วงเวลานั้นนะมาเวลาเล่นเกมใหม่ๆหรือว่าเพิ่งเคยเล่นนะให้พยายามเข้ามาดูตารางการจ่ายเงินรางวัลนะดูแบบนี้เลย อันนี้คือ Y นะสัญลักษณ์ที่เห็นตรงนี้คือ Y ตัว Y นี่จะลงตรงไหนก็ได้พอลงปุ๊บมันก็จะเป็นตัวฟรีนะ คือรวมกับตัวไหนก็ได้ถ้าติดในรอบคำนวณมันก็จะติดไปนะอันนี้แพงเป็นเบอร์1เบอร์2เบอร์3จำไม่ได้สวยแล้วก็กระเทยแล้วก็ฟันเหยินนี่นะ ฟันเหยินบูลลี่ตัวการ์ตูนเฉยนะ3 scatter ตัวนี้คือสายปั่นจะต้องปั่นให้ตกตัวนี้3ตัวนะถึงจะมีการได้กิจกรรมพิเศษหรือว่าลักษณะพิเศษของแต่ละเกมนะลักษณะพิเศษของเกมนี้จะมีอยู่5อย่างนะให้เลือกอีกนะเลือก2อย่างนะถ้า3 scatter เลือก2อย่างถ้าเกิด3 scatter เลือก3อย่างไปเลยตัวนี้ก็จะปัด รางวัลถูกๆอ่ะรางวัลพวกนี้ออกหมดเลยจะเหลือแต่พวกนี้นะตัวละครอย่างเดียว แล้วก็มีไว้3ตัวแบบกระโดดก็คือตัวคำนวณฟรีจะกระโดดไปมาไปมาถ้าเรียงสวยๆก็ได้ไปนะโอ้อันนี้ลุงชอบ เงินรางวัลทั้งหมดที่ได้แต่ละรอบคูณ3นะเพิ่มรอบนะเป็น10หมุนนะปกติ5รอบนะส่วนการคำนวณนี่บอกว่ามี20วิธีนะ จำเหอะใครจำก็จำลุงไม่จำนะโอเคเอาตามนี้แล้วกันนะมา ตอนนี้เมื่อกี้ปั่นไป bet 40 200นะตอนนี้เหลืออยู่507 บาทถือว่ามีการจ่ายดีอยู่นะ นั้นขอไป bet 5 บาทสัก30หมุนนะ ใครจะกดเองก็ได้นะกดเองตรงนี้เลย30หมุน หรือว่าจะกดเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่จังหวะของเรานะลุงขี้เกียจขอเป็นกด auto แล้วกัน30ถ้าใครรีบกดปุ่มนี้ได้อุ้ยดอกนี้มาสวยแม่งเสียดาย ตรงกลางมันไม่เป็นรูปคนนะเมื่อกี้ถ้ารูปคนนั่นก้อนโตนะถ้าใครอยากให้ไปไวกว่านี้กดปุ่มนี้ได้เลย ส่วนตัวลุงยังไม่กดนะเพราะลุงเป็นคนมีความเชื่อว่าถ้าเกิดยังไม่เกินนาทีที่7นาทีที่8อัตราการจ่ายยังไม่ดุเดือดนะ ยังจ่ายแบบเรื่อยๆเอื่อยๆอยู่ เลยไม่ค่อยนิยมกดปล่อยให้มันไหลไป ปกติเกมนี้นะจะได้ลุ้น scatter ค่อนข้างบ่อยนะทำไมรอบนี้ไม่ค่อยได้ลุ้นวะ งงไปอีก ครับตัวแพงอันดับ2ตัวนี้จำได้ปันเหยินอันดับ3ผู้หญิงสวยอันดับ1 11หมุนเป็นไงล่ะ bet 5ทำกูสงบลุ้น scatter ดูหน้ามันดูหน้ามันดู กูอะลุ้นมากกว่ามึงอีกเอ้ยไม่มานะถ้า3อันเราจะได้เข้าข้างในนะ เข้าข้างในโอกาสที่จะจ่ายแบบ เยอะแยะ จะดีกว่าข้างนอกอยู่แล้วนะอันนี้คือข้างนอกอยู่นะ ยังไม่ได้เข้าไปเล่นกิจกรรมพิเศษของเขาซึ่งอยู่ข้างในนะ ลักษณะพิเศษใครก็ลุ้นนะ แต่ถ้าเล่นเกมสายซื้อก็ต้องแลกกับการซื้อใช้ทุนค่อนข้างเยอะหน่อยนะอ่ะมาลุ้นกันอีกรอบนึงโอ้โหตกต่อหน้าต่อตา ยังไม่ติดยังไม่ติดยังไม่ติด ขอขยับสัก2 bet แล้วกันไป7แล้วกันเอา30หมุน210 บาท หายไปแล้ว50ปั๊บปั๊บปุ๊บปั๊บลงมา ขอกินกาแฟ กาแฟ1แก้วกินนานเลยลุงอะ มาลุ้นกันต่ออุ้ยติดตัวแพงมาด้วยอีผู้หญิงสวยกู อยากเข้าข้างในจังเลยอยากได้คูณ3กับ10หมุนพอ สิ่งที่ลุงชอบที่สุดนะข้างในของฟรีถ้าได้นะลุงอยากได้คูณ3ก่อน เน้นคูณไว้ก่อนคำนวณแม่งค่อยไปลุ้นข้างในเอา ค่อยไปลุ้นตอนเล่นอีกทีนึงแต่ตอนนี้มึงต้องเข้าก่อน ถ้ามึงไม่เข้าข้างในกูก็ทุลักทุเลอยู่ตรงนี้แหละ อ๋อมันจะมีวิธีการเล่นไล่ bet นะก็คือจาก bet ต่ำๆค่อยๆขยับไป bet สูงนะตอนนี้เราเล่น5 7นะ bet 5ไปแล้ว bet 7ไปแล้ว bet 3เราก็เล่นแล้วด้วยนะเมื่อกี้ ไล่ bet ไปเรื่อยๆ390หายไปประมาณ110บาท ลุงอยากเล่น bet 10แต่แม่งกลัวเจ็บตัวว่ะ ขอ bet 10สัก10หมุนนะขอ bet 10สัก10หมุนค่อนข้างสูงแล้วก็ค่อนข้างหวังด้วยนะ bet นี้ไป กับทุน500เดี๋ยวถ้ายังไม่มาอีกก็ต้องลงกันแล้วแหละลงให้มันต่ำกว่านี้ไปลุ้นอัตราการจ่ายอีกทีหนึ่ง มาหน่อยดีสักไม้ แม่งเหมือนรอให้กูขึ้นเลยพอขึ้นปุ๊บแม่งไม่จ่าย วายเชื่อมผู้หญิงมาโอ้โห15 บาทน้อยไป สุดท้าย เต็มเต็มเลยโดนอู้ยยังดีมาไม้สุดท้ายจ่ายกลับมา50 บาท โอ้โหกลับมา360ขออีก10หมุนเอา ยังอยากลุ้น bet 10ให้มันมีก้อนตรงก้อนโตนะไป เลิกเนี่ยเด็ก10หมุนลูก แหม scatter หายเงียบสงบดีจังเลยมา bet 10ดิวะ มาจริงมาตัวเดียว มาตัวเดียว สี่หมุนสุดท้ายคำนวณมาหน่อยแม่งจังหวะนี้อยากได้คำนวณแล้วกู ผู้หญิงมาเบา สุดท้าย กลับมา21 บาทเองว่าทำไมมันเบาเหลือเกินโอ้ยไม่มีตัวแพงเยี่ยมาแต่ตัวกลางๆนะขอลงเลยขอลงเลยเป็น bet 7เอา bet 5ดีกว่า bet 5ขอสัก30หมุน150 บาทไปกลางๆไป เหี้ยแอบอยากเห็นข้างในนะตอนนี้ลุ้นยากชิบหายเลยข้างใน โอ้ย scatter มึงช่วยเข้ามามั่งเหอะ มานั่งมันต้องนั่งจำอยู่แน่เลยว่าตะกี้เพิ่งได้แปะมานะอัตราการจ่ายแม่งเลยนิ่งชิบหาย เนี่ยที่เขาบอกว่าเวลาได้ปุ๊บให้เลิกไปสักพักก่อนให้ตัวเกมมันลืมก่อนนะ มันยังใช้ได้นะมันยังจำว่ากูเพิ่งได้มา 5,000 นะ แล้ว500นี่มึงจะขอแดกกลับไม่ได้นะถ้าจะแดกกลับก็ขอเล่นกันสนุกสนุกก่อนเว้ย ถึงยอมให้นะ ป๊าบมา 7.5 เอ้ยขอแพงๆมั่งดิ ติดมาแต่ทีละนิดทีละหน่อยอยู่นั่นแหละ หัวร้อนนะกูชักมีอารมณ์ ไม่ต้องผิวปากเลยจ่ายกลับมามั่งเว้ย แม่งลงไป200แล้ว แพ้ไปเดี๋ยวขยับเป็น bet 10 30หมุนแล้วกัน แลกแล้วขอแลกแล้ว ขอเสี่ยงแล้วนะ ขอเสี่ยงที่ bet 10 30หมุนถ้ายังไม่มาก็ จ้างมันแม่งคืนกลับไปมั่งนะ เอาของมันมามันก็เอาของเรากลับได้เว้ยแต่มึงเอาของกูแค่500นะ เฮ้ยมาหน่อยดิอยากเล่นอยากเข้าข้างในสักรอบ เอ้ยลุ้น3แถวติดอยู่แล้วแหละเอ้ยติดหนึ่งแล้วโอ้โหตกไปต่อหน้าต่อตา โอ้ยต่อหน้าต่อตาเซ็งมากเลย มาตัวหนึ่งดิ โอ้โหไม่ติดดูดิ2 scatter 3ช่องลุ้น แทนที่จะได้ให้ดูหน่อยว่าข้างในเป็นยังไงนะ นี่ช่วยเล่นให้แล้วนะมึงไม่ช่วยกูเลยนะ ไม่ช่วยมีการจงการจ่ายการเข้าข้างนงข้างในเลย โอ้2 scatter ไปกองอยู่ข้างหลัง ไม่ได้ว่ะไม่ได้ว่ะลุงอยากให้ทุกคนเห็นข้างในนะ ขอเป็น bet 2 บาท 50หมุนก็100ไปลองดู เทอร์โบแล้วอยากให้เห็นข้างในสักครั้งจะแพ้ก็แพ้ไปนะไม่เสียดายแล้วตอนนี้แต่อยากให้ทุกคนเห็นข้างในก่อนว่าหน้าตาเป็นยังไง ถ้า bet 2 บาท 50หมุนไม่เข้าอีกกูก็ไม่รู้ทำยังไงแล้วนะ ทำให้เต็มที่แล้วได้แค่นี้แหละวะ ว้าวมาจนได้นะสบายใจหน่อยนะเนี่ยมันจะให้สุ่มเลือกนะลุงก็ต้องมาสุ่มดูว่าจะได้ตัวไหนนะปั๊บ ขอคูณ3กับ10หมุนเอาสนุกสนุกกันโอ้โหได้วายกระโดดนะวายกระโดดก็คือตัววายจะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมา3ตัว คูณ3มาไว้5รอบเองแต่ว่าน้อยไป1ครั้งวายลงไปกระโดดเลี้ยงสวยๆลูก2 3 4 2 3 4อุ้ยมาเต็มอยู่คูณ3เฮ้ยเอาหน่อยเว้ยเลี้ยงตำแหน่งดีๆตัวแพงๆคูณกระจายอยู่แล้วคูณกระจายอยู่แล้วนี่ คูณ3อยู่ชอบอย่างเดียวคือคูณ3เอ้ยยังเบาอยู่ โอ้ยเรียงตำแหน่งไม่สวยเลยวายกูหงุดหงิดอีกแล้ว มา เรียงตำแหน่งดีๆ2 3 4คูณ3มา โอ้โห มันก็ต้องไปลุ้นตรงตารางอีกการคำนวณ 44 บาทได้อยู่แล้ว bet 2 บาท ปลอบใจตัวเองนะกูได้ก็คือได้เว้ย อัพเข้าไป มา จ่ายมา อีกครั้งที่เข้าข้างในดูที่ว่าติดได้ไหมข้างใน อย่างน้อยๆกูก็พามาให้เห็นทุกอย่างนะกับทุน500 บาทที่มีอยู่ ไอตอนหวัง bet 10หวังว่าแม่งจะจ่ายสักหน่อยนะก็ดันไม่มาเลยเว้ย อุ้ย2 scatter เกือบ ถ้า10หมุนกับคูณ3เมื่อกี้จะดีมากเลยนะ ไปจบแล้วจบแล้วขอเล่น bet 5 บาท10หมุน เอาเว้ย กลับมาได้สัก100ก็ดีใจ อุ๊ย2 scatter เกือบ นับเวลาถอยหลังใช่ไหมวะเนี่ย ถอยหลังอะถอยหลังอะ39แล้ว เอาจบแล้ว ยังกำลังเพลินเพลินเล่น10หมุนไวจัด ไปต่อ กำลังเพลินเชียวจบเฉย โอเค เรียบร้อยสมบูรณ์แบบอันนี้คือแพ้ เล่นแพ้ให้ดูกันเลยหล่อไหม ไม่ใช่เล่นแพ้ให้ดูกูก็ตั้งใจชนะแต่มันแพ้นะก็เหมือนที่บอกแหละว่ามันก็มีแพ้มีชนะมั่งก่อนหน้าชนะมา 5,000 แต่แพ้ไป500ถือว่าก็โอเคอยู่ถือว่ายังมีสติอยู่เวลาเล่นก็พยายามหน่อยแล้วกันอย่าหวังกำไรต่อวันเยอะเกินเอาเล่นที่พอสนุกสนุกได้กำไรแล้วก็ชิ่งหนีนะมีอีกหนึ่งตัวช่วยนะในกลุ่มนะเอาเป็นว่ามี Lucky Time ด้วยเดี๋ยวคลิปต่อไปลุงจะมาหา Lucky Time เล่นสักนิดสักหน่อยนะแต่ไม่แน่ใจว่าจะวันไหนนะลองกดติดตามก่อนแล้วกันนะช่วงเวลาที่เพิ่มอัตราการจ่ายมาลุ้นกันว่ามันจะมาจริงไหมนะโอเคลองดูแล้วกันคลิปต่อไปนะเดี๋ยวจัดให้เลยนะตอนนี้ต้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ก่อนนะจ๊ะโอเควันนี้ไปละบ๊ายบาย